สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พุทธศักราช 2567 ของคนเกิดทั้ง 7 วัน ไล่เรียงกันไปตั้งแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ไปจนถึงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ และเป็นภาพรวมของด้านดวงการงานและดวงการเงินเท่านั้น ส่วนในเรื่องของความรักไปดูคลิปแยกค่ะ และถ้าอยากดูแบบภาพรวมชุดใหญ่ไปดูเต็มได้ที่ดวงรายเดือนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นค่ะ คลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมนะคะ ใช้การแบ่งและการพยากรณ์ตามอิงเกณฑ์วันเกิด คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ เป็นเช่นนี้นะคะ ดังนั้นอาจจะสมพงษ์หรือสัมพันธ์กับคุณมากน้อย ก็ขอให้เปิดใจแล้วฟังแบบสบายๆก็แล้วกัน และใช้วิจารณญาณค่ะ ไม่สามารถสมพงษ์สัมพันธ์กับได้ทุกท่าน แต่เชื่อว่าฟังไว้พอเป็นแนวทาง และอาจจะได้คำตอบบางอย่างที่เรามีคำถามในใจเกี่ยวกับเรื่องของดวงการงานและดวงการเงินค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์ภาพรวมดวงการงานของคุณยังมีอะไรซับซ้อนนะคะ ยังคงต้องอยู่ในช่วงของการแก้ไขแล้วก็ขจัดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานที่ค้างอยู่ ระมัดระวังนะคะ อย่ามีปัญหากับเพศหญิงที่มีตำแหน่งหน้าที่สูงกว่าเรา เพราะว่าเราอาจจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเขา และเขาอาจจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของดวงการงานได้ แต่ถ้าถามว่าใครที่ทำงานที่ ต้องใช้ความคิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์เป็นศิลปะในการสื่อสารการพูดการเจรจา การประดิษฐ์ประดอยหรืออะไรก็ตามจะไปในทิศทางที่ดีค่ะ คนที่ตกงานอยู่นะคะ ภาพรวม 15 วันนี้ยังไม่เด่นเรื่องของการเรียกนะคะ หรือว่าสัมภาษณ์แล้วก็อาจจะเงียบหาย บางทีดวงของคุณอาจจะติดเป็นตัวสำรองได้ค่ะ เรามาดูภาพรวมคนวันอาทิตย์ด้านการเงินกันบ้างนะคะ การเงินนะคะถือว่าราบรื่นผาสุกในมุมมองของคนวันอาทิตย์ค่ะ ในหลายๆดวงชะตาที่เกิดวันอาทิตย์การเงินจะไปในทิศทางที่ดีค่ะ มีความสุข มีการเตรียมเงินเพื่อกับความชื่นมื่นภายในครอบครัว มีการเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของงานเฉลิมฉลอง มีการเสียเงินเกี่ยวกับการซื้อของให้กับผู้หลักผู้ใหญ่จะมีเกณฑ์เกิดขึ้น มีการวางแผนเกิดขึ้น และมีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับครอบครัว แต่เป็นการเสียเงินที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เราเต็มใจนะคะ การเงินจะมีลาภลอยลาภฟุกฟุกโชคลาภดีๆมักจะเกิดขึ้น หรือข่าวดีด้านการเงินเกิดขึ้น ใครที่อยู่ในช่วงของการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งสินทรัพย์แบ่งมรดกก็จะได้ผลลัพธ์ที่ราบรื่นในช่วง 15 วันนี้ จะได้รับข่าวดีการปันผลมีเกณฑ์เงินเข้ากระเป๋าจากการปันผลค่ะ ไปต่อค่ะ เข้าสู่คนวันจันทร์กันบ้างในภาพรวมดวงการงาน 15 วันนี้นะคะ การงานของคุณจัดว่ายอดเยี่ยมนะคะ เกรด A กันเลยทีเดียวนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้านการงาน ไม่ว่าจะทำงานในประเทศเราเนาะหรือการคาดหวังที่จะไปต่างประเทศ หรือการทำงานที่คุณณเวลานี้อยู่ที่ต่างประเทศค่ะ ภาพรวมการงานไปในทิศทางที่ดี การสอบการแข่งขัน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง 15 วันนี้ถ้ารอผลอยู่ไปในทิศทางที่ราบรื่นได้ผลสำลิดสำเร็จผลด้วยนะคะ การงานดีค่ะ คนเก่งภาษาช่วงนี้อาจจะมีช่องทางการสร้างรายได้เสริมในงานแปล งานล่าม งานไกด์งานใช้ภาษา คนที่เก่งภาษามักจะได้งานก่อนเพื่อนในช่วงนี้การสื่อสารโดยใช้ภาษาหรือการทำงานกับต่างประเทศ ไปในทิศทางที่ราบรื่นชื่นมื่นและคุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีจากนายชาวต่างชาติด้วยในบางดวงชะตาที่ทำงานกับชาวต่างชาตินะคะ คนวันจันทร์ไปต่อด้านการเงินกันบ้างนะคะแม้มีความสุขอิ่มหมีพีมันนะคะ กับรายจ่ายที่เกิดขึ้นอย่างที่ใจเราเต็มใจ ไม่ว่าจะเป็นการกินการซื้อของเพื่อตัวเอง การซื้ออะไรให้รางวัลชีวิตเต็มอิ่มนะคะ และรวมถึงเผื่อแผ่ไปถึงคนรอบข้างครอบครัวเราเพื่อนรักเราคุณก็จะมีอะไรให้เล็กๆน้อยๆขึ้นอยู่กับสินน้ำใจที่คุณอยากจะให้ ความสุขของการเงินของคุณก็ช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายที่เต็มไปด้วยที่เราเต็มใจมันก็จะมีความสุข เราไม่ได้อึดอัดที่จะจ่ายนะคะ ส่วนรายรับที่คุณจะได้มาอาจจะได้รายรับมาจากบริวารคนที่อายุน้อยกว่า ลูกหนี้คุณอาจจะนำเงินมาคืนมาเคลียร์นะคะ หรือคุณอาจจะมีข่าวดีเรื่องของการซื้อของในราคาเซลล์แบบไม่น่าเชื่อว่าของสิ่งนี้จะเซลล์รอมาตั้งเป็นปี คราวนี้เซลล์ถึง 70% ไม่พลาดค่ะ ที่คุณจะซื้อมันด้วยความสุขค่ะ รายจ่ายเต็มใจรายรับมาจากคนอายุน้อยกว่าค่ะ โชคลาภไม่เด่นนะคะ ไปต่อค่ะ คนที่เกิดวันอังคารด้านการงานนะคะ ต้องยอมรับว่าคนวันอังคารจะมีเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำคูณนะคะ ผู้ใหญ่เมตตา บุตรบริวารหรือว่าบริวารคนลูกน้องลูกจ้างให้ความ ร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ คุณจะมีเกณฑ์ได้รับชื่อเสียงหรือการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับเรื่องของผลรางวัล ผลตำแหน่ง ผลงานที่คุณทำมาตลอดปี ผลสัมฤทธิ์แม้กระทั่งจับฉลากคุณยังมีชื่อเลย ดังนั้นนะคะ คุณจะเป็นเหมือนตัวแทนแห่งความสำเร็จในองค์กรนั้นๆ หรือในทีมนั้นๆ หรือในแผนกนั้นๆของคุณจะเป็นที่ยอมรับของบริวาร เพื่อนร่วมงานและแม้กระทั่งเจ้านายค่ะ มีโอกาสใหม่ๆจะเกิดขึ้นข่าวดีเรื่องการงานจะค่อนข้างเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้นะคะ อุปสรรคแม้ว่าจะมีแต่คุณสามารถเคลียร์ได้อย่างราบรื่น งานเดินหน้าและงานสำเร็จนะคะ อะไรที่ค้างคางานที่มีปัญหาจะแก้ไขได้ภายใน 15 วันนี้ คนตกงานนะคะ มีเกณฑ์เรียกสัมภาษณ์ บางคนอาจจะได้มีเกณฑ์ทำงานในช่วง รอยต่อของเดือนที่เต็มไปด้วยที่เขาจะไม่แบบเขาเรียกเต็มไปด้วยของการเฉลิมฉลอง คุณอาจจะเป็นหนึ่งในคนโชคดีที่ได้งานช่วงนี้ค่ะ ไปต่อด้านการเงินกันบ้างนะคะสำหรับคนวันอังคาร การเงินของคุณไม่สู้ดี สู้ดวงการงานของคุณไม่ได้เลยนะคะ คนวันอังคารค่ะ เพราะว่าภาพรวมของคุณนะ ต้องยอมรับว่าคนวันอังคารด้านการเงินของคุณอยู่ในตำแหน่งเสียค่ะ ตำแหน่งเสียในที่นี้ก็คือจะมีรายจ่ายที่เราไม่ได้เต็มใจอยากจะจ่าย แต่มีความจำเป็นค่ะ การเจ็บไข้ได้ป่วย บุตรของเรา พี่น้องของเรา พ่อแม่ของเรานะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วย หรือการที่เราต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนในครอบครัว มีเกณฑ์เกิดขึ้น ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งของครอบครัวที่มีสามีภรรยา นอกจากอนุเคราะห์ครอบครัวของคุณแล้วนะคะ พ่อแม่แล้วก็ต้องอนุเคราะห์ครอบครัวของภรรยาด้วยประหนึ่งประมาณนี้เลยนะคะ ดังนั้นรายจ่ายจะมีมากขึ้น และเป็นรายจ่ายแบบคาดไม่ถึง และมักจะเกิดขึ้นเองนะคะ โดยที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ และจะเต็มไปด้วยการจำใจต้องจ่ายแม้ว่าจะไม่เต็มใจนะคะ อยู่ดีๆก็เจ็บไข้ได้ป่วย อยู่ดีๆนะคะ ก็อาจจะแบบบ้านเรือนต้องซ่อมแซมขึ้นมารถลาต้องซ่อมแซมเป็นไปได้หมดเลยนะคะ แต่คุณก็จะผ่านไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการจะผ่านไปได้ต้องวางแผนการเงินตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ อย่าใช้จ่ายจนเกินไปนะคะ เก็บเงินไว้สำหรับแผนฉุกเฉินด้วยนะคะ ไปต่อค่ะ เรามาเข้าสู่คนวันพุธนะคะ พุธกลางวันพุธกลางคืนรวมกันในที่เดียวกันเลยนะคะ ไม่แยกนะคะ คนวันพุธค่ะในช่วง 15 วันนี้นะคะ คนวันพุธจะมีข่าวดีทางออนไลน์ค่ะ ธุรกิจออนไลน์ไปในทิศทางที่ดี การไลฟ์สดไปในทิศทางที่ดี รวมถึงการทำงานที่เกี่ยวพันกับการเดินทางไปต่างประเทศ การทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งการทำงานกับเจ้านายชาวต่างประเทศ จะไปในทิศทางที่ดีค่ะการสอบการแข่งขันเพื่อไปอยู่เมืองนอกเมืองนาหางานทำจะไปในทิศทางที่ดีได้รับข่าวดีสอบผ่านยื่นเอกสารผ่าน และก็มีดวงรุ่งโรจน์ในด้านออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจในโลกออนไลน์ก็ตามนะคะ ถือว่าภาพรวมโดดเด่นในด้านการงานเป็นพิเศษค่ะ ใครที่ตกงานอยู่ให้เช็คอีเมลนะคะ อาจจะมีการเรียกงานผ่านอีเมลแล้วคุณไม่รู้อาจจะจดหมายฉบับนั้นอาจจะหลุดไปอยู่ที่ junk mail ก็ได้ ลองดูให้ดีๆ อาจจะมีเกณฑ์เรียกงานก้าวเข้ามานะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการมอบหมายงานใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ และผ่านไปได้ด้วยความราบรื่นสำเร็จผลนะคะ ไปต่อค่ะคนวันพุธด้านการเงินกันบ้างนะคะ การเงินยังอยู่ในเกณฑ์รายจ่ายและจ่ายกับคนที่มีอายุน้อยกว่าค่ะ อาจจะเป็นบุตรหรือเป็นบริวารนะคะ ที่อายุน้อยกว่าคุณนำพาความเดือดเนื้อร้อนใจหรือนำพาเรื่องของการเสียเงินมาให้ ก็ต้องกักเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับตรงนี้ด้วยนะคะหรือเป็นลูกเราที่ซุกซนนะคะไปวิ่งไปเดินชนอะไรแตกหักนะคะในห้างต้องชดใช้ไปจับถาดขนมร่วงลงมาก็ต้องชดใช้นะคะดังนั้นลองก็ต้องระมัดระวังส่วนโชคลาภยังไม่เด่นนะคะ ไปต่อค่ะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคนวันพฤหัสด้านการงานกันก่อนช่วงนี้ผู้ใหญ่จะเมตตาเข้ามามีอิทธิพลนะคะในช่วง15วันนี้เกี่ยวกับดวงงานของคุณบางทีคุณอาจจะได้การร่วมมือโดยที่เจ้านายเข้ามาโฟกัสที่คุณมอบหมายงานให้คุณแล้วก็อาจจะดีลงานกับคุณโดยตรงนะคะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้คำพูดของคุณมักจะเป็นนายตัวเองเสมอการรับทราบการสัญญาการรับงานการปฏิเสธต้องเด็ดขาดและชัดเจนตรงไปตรงมาอย่าอ้อมค้อมอย่าเกรงใจการสื่อสารที่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอ้อมอ้อมจะนำพาความเดือดร้อนมาให้นะคะเมื่อพูดกับผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่มอบหมายงานก็ต้องสื่อสารกันตรงๆนะคะและถามว่าถ้าคุณสื่อสารจนเจ้านายพึงพอใจหรือได้ร่วมงานกับเจ้านายไม่ว่าจะเป็นเจ้านายเก่าหรือเจ้านายใหม่นะคะคุณมีเกณฑ์จะได้ความเอ็นดูในเขาเรียกวิสัยทัศน์ของคุณอะแล้วเจ้านายมองเห็นอะคุณจะได้รับการโปรโมทหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีผลต่อการเพิ่มเงินเดือนสวัสดิการได้ในอนาคตค่ะภาพรวมการงานจะได้ดีลงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งที่คุ้นเคยและไม่คุ้นเคยทั้งที่คุณรู้สึกอุ้ยดีใจที่จะได้เจอท่านกับไม่อยากทำงานด้วยคุณได้เจอหมดในช่วง15วันนี้น่าจะเป็นช่วงของการสะสางงานค่ะแกร่งหน่อยนะคะอึดอัดหน่อยค่ะแล้วมันก็ผ่านไปได้ค่ะไปต่อค่ะคนวันพฤหัสด้านการเงินกันบ้างการเงินของคุณรายรับมีเข้ามาในเกณฑ์ดีค่ะ มีรายรับจับฉลากได้รางวัลนะคะหรือแม้กระทั่งจะมีรายรับจากเงินปันผลจากคุณที่สะสมเอาไว้นะคะลองไปดูสลากออมสินลองไปดูเงินปันผลเงินหุ้นเงินอะไรของคุณนะจะมีส่วนต่างที่คุณได้นำมากอดอมยิ้มนะคะนอนยิ้มกันเลยได้มีเงินเข้ามาจากดวงงานนะคะงานเล็กงานจ็อบงานหลักงานเสริมจะนำพาการเงินมาให้คุณและคุณก็จะมีเงินตรงนี้ทำให้คุณสบายใจส่วนรายจ่ายที่เกิดขึ้นกับคนวันพฤหัสจะเป็นดวงรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางค่ะการเรียนของบุตรหลานการเรียนพิเศษการเงินเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรหลานและดวงเดินทางทั้งในประเทศและต่างประเทศการวางแผนเดินทางการจองที่พักการเดินทางทั้งหมดจะมีเกณฑ์เสียเงินตรงนี้รวมถึงรถด้วยนะคะอาจจะมีเกณฑ์ซ่อมแซมค่ะไปต่อค่ะโชคลาภนะคะอยู่ที่ตัวคุณนะคะอยู่ที่การกระทำไม่มีโชคลาภฟุกๆค่ะ ไปต่อที่คนวันศุกร์นะคะคนวันศุกร์ภาพรวมด้านการงาน15วันนี้นะคะต้องยอมรับว่าโอ้ยมือเป็นระวิงเลยค่ะ เขาเรียกว่า ทำงานอีลุงตุงนางทั้งมือซ้ายมือขวา สมองก็ต้องทำหูก็ต้องฟังมือก็ต้องเขียน เดินทางก็ต้องมีเดินทางเป็นช่วงของการจัดการตารางงานอย่างขมักเขม้นและงานมักจะซ้อนทับกัน และมีงานเร่งด่วนรีบด่วนให้คุณต้องรีบทำรีบเดินทางรีบจัดการ งานด่วนงานเร่งอีลุงตุงนางในช่วง 15 วันนี้นะคะ ถามว่าคุณจะเคลียร์ไปได้ราบรื่นไหมเคลียร์ได้ค่ะ และเคลียร์ได้แต่ละงานเนี่ยเคลียร์ได้ไวด้วยนะคะ แต่พองานนี้เคลียร์เสร็จงานใหม่ก็เข้ามาให้คุณเคลียร์ และมีคนอยากจะพร้อมที่อยากจะให้คุณช่วยเคลียร์งานให้เขาด้วย ดังนั้นช่วงนี้จะหัวหมุนเป็นพิเศษค่ะ ใครตกงานอยู่น่าจะยังไม่มีความเด่นในเรื่องของการเรียกงานในช่วงเวลานี้นะคะ ฝึกปือฝีมือเอาไว้นะคะ เผื่อว่างานต่อไปที่เขาเรียกมาประสบการณ์ของคุณจะได้มีเพิ่มไปฝึกภาษาเอาไว้ได้เลยนะไปต่อด้านการเงินของคนวันศุกร์กันบ้างนะคะ การเงินดีค่ะ ภาพรวมจากผู้ใหญ่อุปถัมภ์และการเอ็นดู ดวงของคุณบางคนในคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินปันผล มีเกณฑ์ที่จะได้รับมรดกตกทอด มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงที่มีวัยวุฒิสูงกว่า เต็มไปด้วย ความใจดีความเอ็นดูคุณนะคะ และคุณก็จะมีเกณฑ์นะคะ ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งครรภ์ของภรรยาของคุณด้วยนะคะ ถ้าคุณปรารถนามีเกณฑ์มีข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ ภาพรวมการเงินมีแต่รับค่ะ ถึงแม้คุณจะเสียเงินไปก็ยังอยู่ในขอบเขตที่บริหารได้ เป็นการเสียเงินเป็นรายจ่ายที่เสียไปเกี่ยวกับความสุข เกี่ยวกับความการดูแล เกี่ยวกับยาบำรุงวิตามินนะคะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ซึ่งคุณกักเงินตรงนี้ไว้อยู่แล้วอย่างมีความสุขค่ะ ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะคะ การเงินคุณไม่ได้มีอะไรต้องจ่ายแบบหนักๆในช่วงเวลานี้ทุกอย่างอยู่ในแผนของคุณเรียบร้อยแล้วไปต่อค่ะ ศุกร์สุดท้ายแล้วจบแล้ววันศุกร์มาที่คนวันเสาร์นะคะ ภาพรวมดวงการงานคนวันเสาร์ใน 15 วันนี้ยังไม่ได้ดั่งใจค่ะ เรารู้สึกอึดอัด เรารู้สึกแบบกระวนกระวายใจ มันไม่ได้ดั่งใจไปหมดเลยอะคิดว่าแหม 15 วันนี้จะโปร่งแล้ว งานบางตัวก็ต้องรออยู่นั่นแหละ อ้าว คนนั้นขาด คนนั้นสาย อ้าว คนนั้นยังไม่ได้ลายเซ็นมา ติดขัดไปหมดเลย ไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะคุณจะรีบปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ก็ต้องค้างคาคาราคาซังลูกน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานทำงานช้าไปหมดไม่ได้ดั่งใจ อันนี้เราอาจจะต้องเบรกตัวเองหรือประชุมบ่อยๆหน่อยเพื่อให้เกิดการกระตุ้นในเรื่องของการทำงานที่ลุล่วงมากกว่านี้ หรือบางทีลองทบทวนดูว่าคุณใจร้อนเกินไปหรือเปล่า บางทีคุณอาจจะใจร้อนเพื่อหวังปิดหวังจบนะ หรือบางทีคุณรู้สึกว่าทำไมลูกน้องไม่ออกไปคุยลูกค้าเลยจะได้เงินมาปิดโปรเจกต์ทำไมลูกน้องไม่กระตือรือร้นมันแหละ มันจะเป็นความอึดอัดจากตัวคุณนะคะ และภาพรวมต่อให้ดีคุณก็จะมองว่าเสียมองว่าแย่ ดังนั้นนะคะ ช่วงนี้การงานมักจะไม่ได้ดั่งใจคุณ ไม่รู้ว่าคุณวางมาตรฐานการงานไว้แบบไหน แต่เอาเป็นว่าไม่มีอะไรได้ดั่งใจในเวลานี้ ดูเซ็งไปหมดเลยค่ะ ในช่วง 15 วันนี้นะคะ คนที่ตกงานอยู่ถามว่ามีเกณฑ์ได้งานไหม มีเกณฑ์ได้งานแต่ตัวคุณกลับเลือกงานค่ะ ไปต่อนะคะ ในเรื่องของ คนวันเสาร์ต่อนะคะ ในเรื่องภาพรวมดวงการเงินกันบ้าง การเงินค่ะ ภาพรวมการเงินกับดีกว่าดวงการงานของคุณนะคะ คนวันเสาร์ เพราะว่าการงานของคุณภาพรวมไปในทิศทางที่ดีวันเสาร์เนี่ยการงานไม่ค่อย work ไม่ได้ดั่งใจ แต่การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ราบรื่นค่ะ มีเพราะว่าคุณเร่งหรือเปล่า เพราะคุณวางแผนเรียบร้อยแล้ว จองโรงแรมไว้แล้ว จองสายการบินไว้แล้ว จองกรุ๊ปทัวร์ไว้แล้ว จอง fix เวลาไว้แล้ว แต่ถ้างานไม่จบมันก็จะทำให้แผนของคุณกระเทือนหรือเปล่านะคะ ดังนั้นการเงินของคุณถูกวางแผน ถูกจัดวาง ถูกแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเรียบร้อยแล้ว เป็นสิ่งที่คุณได้จัดการและ control มันได้อย่างดีนะคะ ดังนั้นการเงินไม่ได้มีอะไรผิดแผน ไม่มีรายจ่ายที่มากเกินไป และไม่มีอะไรที่ทำให้คุณจะต้องกังวลเรื่องการเงินค่ะ แถมดวงของคุณมีโชคลาภ โชคลาภฟุกๆ มีเกณฑ์ถูกรางวัล มีเกณฑ์โชคดีในเรื่องของดวงการเงิน ลูกหนี้ก็ติดต่อกลับมาด้วยซ้ำไป ดังนั้นการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ยอดเยี่ยม แต่การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้ดั่งใจค่ะ นี่คือภาพรวมคนวันเสาร์ค่ะ ฟังไว้พอเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เอาดวงใครมาตั้ง เป็นการใช้เกณฑ์ตำแหน่งของวันเกิดเท่านั้น ซึ่งอาจจะสมพงษ์สัมพันธ์มากน้อย เปิดใจกว้างๆ ฟังสบายๆ สวัสดีค่ะ